ลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ
กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวพี่ไทย
ไทยบ้านนอกเห็นบ่
อันนั้นคลิปของผมเขาอัดคลิปอยู่อีกข้างนึงนะ
บ้าน
เห็นบ่
ด้านซ้าย
มันหมด
เพิ่นใส่ชุดสีน้ำเงินนู่นอยู่ในป่านู่น
เห็นบ่
ครับมันหมดแล้ว
สีฟ้าน่ะแม่น่ะ
บ่ได้อัดครับ กดกดเลยบ่
กดกดกดบันทึกให้แน่
อ่ากดแล้วครับผม
ออกน้ำเงินน่ะ
อืม
มีอะไรกันเนาะ
ทั้งกางเกงทั้งในเพิ่นจะปีนขึ้นเหรอเด้อเดี๋ยว
อืมอะไรกันเนาะมีอะไรกันเนาะ
โอ้ปี
จะเอาคลิปกับเพิ่นก่อนเด้อ
โอ้ย
มันบ่ลื่นสิครับ
อืม
เอาคลิปก่อน
โอ้มีแต่มดส้ม
จ้าสวัสดีค่ะ
คือสิเมื่อยเปลี่ยนท่าไปวะ โอ้ยใจจะปีนแล้ว
อืม
มันลื่นครับลุง
เดี๋ยวทดทดสอบก่อนนะ
เอาทดสอบ
อ่าดูลุง
ขออนุญาตทดสอบก่อน
มันลื่นมันลื่นครับลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกนะครับจะปีนต้นมะละกอนะครับ
โอ้
คนกับต้นมะฮุ่งก็ทำกันครับ
เปลี่ยนใจแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนใจ
อะไร
Channel นะครับ
ยังไม่ได้คลิปเลยจะเปลี่ยนใจแล้ว
อ้าว เอานะครับบ่าว
เอาเอาเลย
เกิดอะไรขึ้นหลัง
ต้อยกกอกครับพอดี
ร้านคอนโด
เกิดอะไรขึ้นเนาะนี่เนาะ
ลุงพันธุ์ ปั้นข้าวจี่ครับผมเพิ่นกำลัง
พวกคุณมาทำอะไรกัน
บ้านนอก
ขึ้นมานะครับ
เด้อเด้อเด้อ
เนี่ย
ผม
ไอ้บ้านนอกกำลัง
สามคนนี้มา
ใช่
สอย
ทำอะไร
อ่าเอา
สอยมะละกอ
อ้าวอีหยังนะ
โอ้แม่นแท้
เร็ว
อ้าวทำไมเรื่องแบบนั้นล่ะ
ไม่ล่วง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 
เอา เจ้าคือมาอีกเครื่องนึงคือลงมาน้ำ
มะละกอหักครึ่ง
อ้าวมะละกอมีครึ่งเดียวนะคะทุกคน
กัน โอ้
โอ้ยสุกแล้ว
มันโพดแล้ว
แล้วเลยเลยสุกแล้ว
ถอยลงหักครึ่งเลยนะครับ
มะละกอมี
สุกแล้วสุกแล้ว
ลงมาครึ่งเดียวนะคะนี่แน่
คือบ่เห็นล่ะบัดนี้
โอ้ยลงมาครึ่งเดียวก่อน
มาดูหน่อย มาต่อยมาดูหน่อยมะละกอ
โอ
แน่แน่นี่ครับผมมาครึ่งเดียวก่อนสุกมาก
มีครึ่งเดียว้นะคะ โอ้ทำไมโอ้ยสุกมากเลยนะคะ
สุกคาต้นเลย
โอ้ย
โอ้หอมเป็นหอมเลยพี่น้อง
มะละกอมาครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งอยู่กับไทยบ้านนอกนะคะนี่
โอ้รุ่นนี้ก็มีนะเป็นพันธุ์ใหม่ได้นี่
พันใหม่
ป้าดมะละกอมาทีละครึ่ง
เอ่อพันธุ์ออกมาเทอละครึ่ง
นัวนัวนัว
อืมเอาไปขยายพันธุ์ต่อไปซะ
ปาด สุกจนเละ
ครับ
อืม
มะละกอสุกคาต้น
อืม
ป้าต้อยเอามาโชว์หน่อย
โอ้มีหางมะแดงพร้อมครับหลายขนาดจะ
ไปโอ้
โอ
ต้นเนี่ย
ยได้การเลย
้มาทีละครึ่ง
หนึ่งสองสามนะครับ
เออ
อืม
เอาไปใส่ก้อยเนาะแซ่บปานหยัง
สาม ครับโอ้มีสามต้นมันนะ
ไทยบ้านนอก
เอ้ย
เอา
ทำ
มีสาม
ลูกเดียวบ่
มาทีละครึ่ง
ห้างมันนะ
ครับผมเอาหน่วยซุกมันนั่นละ
เอา บุเอาหน่อยดิบลงมา
อ๋อ
เอามาตำเอาไว้ตำ
เอาให้ตำบ่ อืม ให้ไผเนาะมาตำนี่เนาะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน
ให้ทางพี่อันพี่อย่างก่อน พี่อัน พี่อย่างเนาะตำแซ่บพี่อัน
มาต่อย
พี่เฟื่องบนซูซาแนล
อืม
อืมอยู่ใกล้เฮานี่
อืม
ใช้บริการเพื่อน ในการมาต้องพูดถึงว่าโอ้ยตำนี่หายห่วงขนาดบ่ได้ใส่ผงชูรส
โอ้โห
ใส่แต่ครกเสยๆ
เออ
ก็กินจนเลื่อมเลยนะครับบ่เหลือเพราะว่ามันน้อยเดียวนะเลยหมด
ไทยบ้านนอก
เอ้า
ซ้ำ
เอาอันนี้มาก้อยเถอะ
เอาอะไรเนาะ
เอาเนื้อมาก้อย
ว้าคุณพี่สมรคือมางามกว่าหมูแท้เจ้าเหมือนเฮ้อ
งามกว่าหมู่เด้
เอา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 เนื้อมาก้อยเอา
ว้าดิ
อืมอืม
เนื้อ
อ่านคันเฮาเว่านั้นจะหน่อยจะคุยเรื่องอื่นไปโลดเจ้านี่โอ
เอ อเพิ่นเขินเพิ่นเขิน
้ยน้องพี่สมรคนสวยนี่
เขินครับผมพี่ไทยบ้านนอก
เอาสวัสดีครับเอา
เอาละครับผมพี่ไทยบ้านนอกเด้อเนี่ย
นี่ไง ทางไข่มดแดง
ตกใจอย่างแห้ง
ใคร
เอาสวัสดี
เลย
ต้องการทำ
ครับสวัสดีครับ
เอา
นี่
เอาเนื้อมาก้อย
เอานั่นนางเอกก็มาด้วยนะครับนางเอกหมอลำนางเอกหมอลำ
ว้าจะมาเบิ่งคนงามพี่น้อง
โอ้นางเอกหมอลำ
มาแล้ว
จ้าสวัสดีค่ะโอ้
ก็มาด้วย
เออนางเอกหมอลำก็มาด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
นางเอกหมอลำตามมาถึงที่เลยอ๋อตรงนี้เหรอเขาเก็บมา
ยังสวยเหมือนเดิม
ครับผม
เกินได้คนละ
มาเอามะหุงครับมาเอามะหุง
มาดู
เอา
เอา
นี่ได้คนละ
มะละกอ
มะหุง
ครึ่ง มามามาตูดครึ่งหนึ่งแล้วหัวมาทีหลัง
เอามะคุง
โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นครับมะหุงสุก
มะคุงสุก
อืม
อันนี้สวนอันนี้สวนครัว
สวนครัวพี่ไทยบ้านนอก
ไปดูไหมสวยมาถ่ายคลิปได้นะคะ
อุ้ยกกบักแข้งยังคือสูงแท้
เมียนครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งคนงามงาม
มาแข้งสูงเลยครับผมโอ้ยได้การ
เอา
บักแข้งผู้
เลย
เอาเบิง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 ก่อนเบิงก่อน
บักแข้งผู้เดิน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 ตามคนสวยก่อนนะคะ
อ่าวันนี้ดีอกดีใจนะครับผมก็ทาง
เอานะครับวันนี้มี
โอ้ยดีใจเนาะคน
แขกผู้มีเกียรติเข้ามา
เออ
แขกเกียรติ
มาชมสวน
เพิ่นมาเยี่ยม
มาชมสวน
พี่น้องแม่
มาหยามโอ้เพิ่นผู้งามนะครับอ่า
สวนเรานะคะ เอา
มึงที่ล่ะ
เข้าไปเลยนะคะ
เออ
อ่า
บักเขือบักแข้งบักแข้งสูงแห้งไว้เลย
อืม
โอ้ยมดแดงกัด
สูงกว่าต้นอ้อยอีกนะคะ
เลย
ทุกคน
เออเออเออ
ครับผม
ต้นมะเขือพวงสูงกว่าต้นอ้อยอีกนะคะ
อุ้ยสูงคัก
ใช่ค่ะ บนหัวหนูก็มีกินได้นะคะเอาไปจิ้มน้ำพริกกินได้นะคะนั่น
อืม อื ม อ้าจังเลยจังมาปลูกได้สูงค่ะแค่ค่ะลุงพันธุ์
หนูหนูเดินมาดูตรงนี้สิ
โอ้ยเพิ่นปลูกแต่เหิงเอ้ยตัวนี้นะ
เออ
โอ้มันเป็นบักแข้ง
เออมันเป็นมะแข้ง
บักแข้ง
ขึ้นมาน้ำตามธรรมชาติเพิ่นดอกอันส่วนมะเขือเขาเพิ่งปลูก
อืม
อันนี้เพิ่งปลูกค่ะ
แม่นบอกค่ะ
อ่าอ่า
อันนี้เพิ่งปลูก
ครับผม
อ่าอ่า
กันเอง
อุ้ย
อันนี้เพิ่นขึ้นมา
มึงที่หลาต้นอ้อเพิ่งเคยว่าโซนนี่ได้ว่าอัน
บ่โอ
อืมอืม
มาเห็นบักแข้งนี่
้ ครับผมแซ่บเป็นแซ่บเลยนี่เอาไป
นั่น
หนูนี่ตรงนี้เยอะด้วย
อันนั้นในการ
แสดงว่าไม่แสดงว่าอุดม
นี่
ความอุดมสมบูรณ์แมนกรอบเป็นกรอบครับกรอบ
สมบูรณ์ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แสดงว่าแสดงว่าดินดินดีมาก
เป็นกอบเป็นกำเอ้า
แมน
เออ
กรอบ
อืม
เป็นบักแข้งสูงได้ปานนี่เนาะ
เป็นกรอบเลย อือหือ
อร่อยใช่ไหมคะ
นี่ตรงนี้น่ะยิ่งสวยเดินมา
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยเอามาเถิง เดี๋ยวแล้วนี่มี
<laughs> ดึงต้นมาก่อนครับ ดึงต้นมาก่อน
โอ้มันมีมดอันนี้ด้วยนะ มีมดแดงคันด้วยนะระวัง โอ้ขอบคุณค่ะ
คนสวยเก็บมาแข่งกับสวยเนาะ
เอาไปกินจะพ่วงเนาะ
เออคนสวยก็อยากมาแข่งก็เป็นโอ้ยเนาะคน
ในการเลยครับ
เอาเข้าไปเร็วแท้นะคะ
สวยเนาะ
ขอบคุณนะ
อืม
ครับขอบคุณครับ
คะ กินข้าวจะนอนมากินข้าว
อืม เอานะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ